สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง
ยันต์ชาแนล
Channel มีชีวิตนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ ครับวันนี้เราจะมารีวิว บ้าน สร้างใหม่นะครับ
ครับผมเนื้อที่ก็ประมาณงานกึ่งนะครับ พื้นที่เป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ เอามาพอว่าแบบบ้านจะเป็นแบบใดนะครับ เชิญติดตามครับ
ครับตอนนี้เราก็ดู ภายนอกนะครับ
ครับพื้นที่ข้างหลังก็จะเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพ ใต้ถุนนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าบ้านชั้นครึ่ง เพราะชั้นล่างก็ สามารถทำเป็นห้องครัวได้นะครับ แล้วก็ห้องเก็บของก็ได้ ครับเป็น ตรงนี้ก็เป็นยกระดับหน่อยนะครับ ตรงข้างบนนี่น่าจะเป็นห้องเก็บของ ส่ง โซนนั้นน่าจะเป็น ห้องครัวนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในตัวบ้านนะครับ หลังนี้เบสเซ็ตกันเฮือเนี่ย หลังนี้เบสเซ็ตกันเฮือ
น้อย เพิ่ม เพิ่มทำได้น้อย เตรียมคนเดียวของ
ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นบันไดนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นการรีวิวบ้านนะครับ ที่เขาถ่ายตั้งแต่ตอนก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็มาขึ้นอยู่แล้วนะครับ พอดีมาค่ำนะครับ เลยถ่ายตอนหัวค่ำนะครับ นี่เขาถ่ายตอน รอบนอกกันนะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ กึ่งงานนะครับ กึ่งงานเอ้ย ประมาณงานกึ่งครับ มันจะกึ่งงานงานกึ่งครับ เนื้อที่ประมาณงานกึ่งนะครับ ครับนี่เขาก็ถ่ายบริเวณ หลังบ้านนะครับ มีทางต่างระดับนะครับ ตัวนี้ก็เป็น จั้นล่างนะครับจั้นล่างห้องก็เป็นจั้นล่างนะครับ ก็กลายเป็นบ้านจั้นกึ่งนะครับ บ้านจั้นกึ่ง ตอนกลางวันก็นั่ง อยู่ จั้นล่างเลยนะครับเย็นสบายนะครับร้อนเนาะ นี่ก็เป็น โซนห้องครัวนะครับโซนห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ นี่ก็บริเวณในห้องน้ำนะครับ ครับผมเดี๋ยวเขาไปพอข้างในตัวบ้านนะครับ นี่ครับมาป้ามะม่วงครับมะม่วงอย่างไต้หวันนี่น้อยแต่น้อยว่าน้อยเป็นโลนะครับ ไงเหลือมือนะครับเดี๋ยวเขาไปพอในตัวบ้านนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน นี่ก็เป็นระเบียงนะครับระเบียงหน้าบ้านครับ ระเบียงหน้าบ้านนี่กว้างประมาณ2 เมตรครับ ต้อนรับแขก ไข่ไปไข่ม้านะครับได้สบายนะครับ งามครับ ถูกใจเลยครับแบบนี้นะ นี่ก็เป็นบริเวณในตัวบ้านนะครับ ถ้า กั้นห้องแต่ก็อู้ถึงได้3ห้องนะครับ3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน ถือว่า กว้างขวางเลยนะครับ3ห้องนอน3ห้องนอน1ห้องน้ำครับ นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยครับห้อง นี่ก็เป็น ระเบียงหลังบ้าน
นี่หมดสิทธิ์แล้วเนี่ย
ระเบียงหลังบ้านนะครับไว้รับแขกนะครับ
เดี๋ยวมีข้าว
ครับผมวันนี้ก็มารีวิวบ้านใหม่นะครับ ถือว่า สวยงามเลยครับ งบประมาณราคาประมาณ1 ล้านครับ เบ็ดเซ็ตประมาณ1 ล้านครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำ บ้านจันกึ่งนะครับ ครับผมสำหรับการรีวิวบ้านใหม่วันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องยันต์ชาแนล ชาแนลมีชีวิตนะครับ ครับผมขอบคุณครับ